ตรงนี้เวลาปิดผิวกาวมันจะเลอะตรงนี้นะเราเช็ดออก เช็ดออกอันนี้ผมทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะทำชุดครัว ลูกค้าเขาสั่งหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ทำให้เขา เลยวันนี้พอมีเวลาก็เลยทำ เนี่ยพอพอเราถูอย่างนี้เสร็จเนี่ย เราก็ใช้ไม้กระดาษทรายอย่างนี้นะฮะขัดออก เนี่ย เช็ด นะจะสะอาดเลยนะฮะเนี่ย เราก็มาด้านนี้ ด้านนี้ก็ผ้าชุบทินเนอร์ เช็ด เช็ดก่อน ขัดเลย ขัดเราต้องขัดลักษณะอย่างนี้นะหมุนอย่างเงี้ยอย่าไปถูไปถูมาอย่างนี้นะเป็นรอยต้องขัดไปอย่างเงี้ย นะ นะจะสะอาด เนี่ยนะสะอาดเลยนะผิวตรงนี้ สะอาดเลย ทีนี้มาด้านนี้นะสังเกตดูมันจะสกปรก นะตรงนี้นะ เห็นไหมสะอาดเลยเกลี้ยงเลย ง่ายๆทำง่ายๆ ครับ เนี่ยแผ่นนี้เท่ากับเสร็จแล้วนะฮะ สะอาด เสร็จแล้ววางไว้ทีนี้แผ่นนี้แผ่นใหม่มา ถ้าเผื่อมันผิวมันเกินออกมาอย่างนี้นะ เราสังเกตเห็น เนี่ยมันเกินมาเราก็ซะออก เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเช็ดตรงนี้ เช็ดด้วยทินเนอร์นะแล้วก็ขัด ทำไปเรื่อยๆนะฮะทุกแผ่นทั้งหมดที่ผมทำทางนู้นนะฮะเราก็ทำเหมือนกันนี่นะฮะ ทำทางโน้น เสร็จแล้วผมก็จะทำอย่างนี้นะฮะแล้วค่อยเรามาขึ้นประกอบเป็นใบ ดูอีกทีว่าตรงไหนมันที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็เก็บนะฮะ เนี่ยเราจะทำทุกแผ่นเป็นอย่างนี้นะทำทำเหมือนกันหมด ครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะครับสวัสดีครับ